เยี่ยวรถที่นอนเปล่าเหรอ
ถามได้มีอะไรให้กินมั้ง
มีอะไรให้แม่กินบ้างแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ปูดิบปูดิบ
พระรามแยกพระรามสอง
เพิ่งจะพ้นในทางนั้นมาไอ้ทางด่วนอะอะไรนะอะไรนะที่เข้าด่านเหรอเข้าอะไรมานะ
จ่ายด่านเอง
ใจ
เพิ่งจ่ายด่านแดงด่านแดง
ด่านพระรามด่าน
เพิ่งจะเลี้ยวซ้ายมา
พระรามสองเพิ่งจะเลี้ยวซ้ายมา เออรถติดมากรถเยอะ
หรอหรอหรอปูกูอะหรอหรอปูปู
ปูนึ่งไว้เลยนึ่งไว้เลย
เหลือสามตัว
คนต้นตีน บอกย้ายมึงย้ายไปอยู่นู่นเลยไอ้ต๊อด
เยี่ยวไหมเมื่อคืนเยี่ยวไหม เมื่อคืนมันเยี่ยวไหมอ้วน เมื่อคืนมันเยี่ยวไหม
แม่งทางด่วนเยอะชิบหายไม่เสร็จสักทีเส้นนี้
เมื่อคืนมันเยี่ยวไหม
เส้นนี้ไปไหนวะเนี่ยเพิ่งจะขึ้นมั้งเนี่ยนะ ซ้ายขวา
ก็คงขยายแหละ
เออ
ฮะ ทำไมอ่ะ
ตังค์หมดแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรพกมาเยอะไม่ต้องกลัว
ทำไมหมดทำอะไรหมด
ลูกแดงหมด
โทรมาไม่ได้เป็นห่วง โทรมาขอตังค์
พกไป7,000หมดแล้ว
บอกเลยยอดมึงหมดแล้วไอ้อ้วน
สิทธิ์ของท่านหมดแล้ว
ไม่ต้องรับสารภาพไว้ก่อนเดี๋ยวไปถึงที่เดี๋ยวมึงด่ากู
ลูกก็แดกชิบหายเลยอ่ะ
ต้องบอก ก่อน
เออรับสารภาพไว้ก่อนให้รู้ล่วงหน้าไว้ก่อนไงเดี๋ยว
แล้วประเด็นนะตามใจลูกด้วย